ข่าวหนึ่งนะครับที่สร้างความสลดใจนั่นก็คือว่านักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ถูกรถทัวร์ในมหาวิทยาลัยครับชนเธอ โดยวันนี้ศาลนะครับได้มีคำพิพากษาหลังจากพนักงานอัยการจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุรศักดิ์ ที่เป็นจำเลยเป็นคนขับรถทัวร์เมื่อสักครู่ครับคุณแม่ของน้องผู้หญิงผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วก็เดินทางมาฟังคำพิพากษาด้วยนี่นะจำเลย รับทราบนะให้เป็นประโยชน์แก่คดีมากครับ ซึ่งศาลก็มีคำพิพากษาจำคุกสี่ปีครับแต่เห็นบอกว่ารับสารภาพทุกอย่างนะครับเห็นควรลดโทษกึ่งหนึ่งคงเหลือจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาให้เหตุผลว่ามหาวิทยาลัยควรก็เป็นที่ปลอดภัยไม่ใช่ถนนสาธารณะทั่วไปครับนี่นะนะครับคุณแม่ของผู้เสียหายก็มารับฟังคำพิพากษาวันนี้นะครับก็เห็นว่าบอกว่าคนมหาวิทยาลัยควรจะช่วยเหลือมากกว่านี้แล้ววันนี้ก็จะมีการยื่นฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายห้าสิบล้านบาทจากคนขับรถทัวร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยครับนี่นะอันนี้ก็เป็นเรื่องข่าวใหญ่นะครับในอดีตที่ผ่านมาวันนี้ก็ถือว่าจบลงแบบนี้แต่แม่ก็ยังจะฟ้องเรียกค่าเสียหายต่อไปครับ
อืม ค่ะ ก็ โอ้โฮ ลูกทั้งคนนะคะ แล้วน้องก็เรียนดีด้วยค่ะ
อืมใช่ครับ อืม
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง